กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนกลับมาพบมาพ้อกับบ่าวคำอุทุพรคือเก่าอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโดยพี่น้องมื้อนี้บ่าวคำก็ได้พาพ่อแม่พี่น้องเนาะมาอยู่ที่บ้านโดงมะแงวพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็ได้มาหาครอบครัวของน้องแต่เพิ่นก็ทางบ่าวคำก็ยังบ่เคยมาเทื่อพ่อแม่พี่น้องก็สิพาพ่อแม่พี่น้องเข้าไปทักทายกับครอบครัวของเพิ่นเนาะโอเคพ่อแม่พี่น้องก่อนที่เข้าไปทักทายครอบครัวเพิ่นก็บ่คำสิพาพ่อแม่พี่น้องไปทักทายกับทีมงานก่อนเนาะ
โดย <laughs> โดยพี่น้องสบายดีเด้อเนาะสบายดีพี่น้องเบิดสุผู้สุคนพี่น้องเอ้ยก็มานำกันคือเก่าเนาะพ่อพี่น้อง
โดยโดยโดย แม่น
ก็รู้สึกว่าคือแบบอ่าย้อนๆบ่ว่าครับ
แม่นแม่น
ย้อนๆได้พี่นะ
ฮะ
นี่เนาะมุมนี้เนาะพ่อพี่น้องอ่าก็โลได้เด้บัดนี้ก็
ให้บ่ตา
<laughs> โดยโดยเอาบ่าวต้าเนาะมานี่ก็มานำกันกับบ่าวต้าเพิ่นเนาะมื้อนี้ก็ได้สามคนพี่น้องเอ้ย
แม่นแม่นแม่นก็มาสามคนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
โดยเนาะโดยเจ้าสบายดีเด้อ
โดย
<laughs> กาตอนนี้เนาะกาอยู่บ้านหนองมะแงวเพื่อนพี่น้องเนาะเมืองอุทุมพรแขวงสะหวันนะเขตกาพาบ่าวคำเพิ่นเนาะเข้ามาเยี่ยมมาคอยทางอ่าน้องแต่เพิ่นเนาะว่า
แม่น
โดยโดย
เป็นจังไดเนาะ
แม่นแม่น
บ่ได้เข้ามาแต่โดนแล้วนะเพิ่นก็อ่าอาศัยอยู่กับน้องๆเพิ่นนั่นแหละนะแต่แม่เพิ่นก็ได้เสียได้จากไปแต่โดนแล้วบ่าวคำเอ้ยเนาะ
โดย ทางบ่คำเพิ่นก็ยังบ่ทันฮู้เทื่อดอกพี่น้อง
อ่า แม่นแม่นยังบ่เคย
แม่นแม่น
ก็สิได้ให้ทางบ่คำเพิ่นน่ะไปอ่าทำความรู้จักเนาะกับครอบครัวของ
มาเทื่อ
โดย
เพิ่น
โดย
อ่าว่าเป็นจังไดอยู่กันจักคนพี่น้องเอ้ยทางบ่คำเพิ่นก็อ่ายังบ่ฮู้ดอก
เจ้า โดย
แม่นแม่น
อ่าแต่ก็
แม่นแม่นแม่น
ว่าไหนเนาะบ่คำเนาะโอเค
โดย
เข้าไปโอ้
เนาะบ่ตา
โอเคไปพี่น้อง
ไปลมเบิ่งเอ้าไปพ่อแม่พี่น้องเนาะเข้าไปหากันเลย
โอเคก็โอเคเนาะพี่น้องทางบ่คำก็สิเข้าไปถามเรื่องราวข่าวๆของครอบครัวของน้องเพิ่นเนาะว่าเป็นจั่งใดหั้นนะเพิ่นอยู่กับไผแหน่หั้นนะก็โอเคเนาะพี่น้องอืมรอเพื่อนซานเพิ่นทางพ่อตาเพิ่นก็ลงมาแล้วพ่อพี่น้องบ่คำก็ยังบ่ได้มาเทื่อเด้ทางนี้นะ
เอามาเฮ็ดหยังกันมาอยู่บ้านเฮ็ดหัว
อ๋อ
เอาถามทุ่งเพิ่นว่าเนาะจ้าโอ้ยเอาสบายดีบ่ครับ
สบายดีสบายดี
จ้าจ้า
ฮะเป็นจั่งใด
ก็ขึ้นไปโอ้ลมถามเบิ่ง
โอเคโอเค
น้ำเพิ่นเนาะบ่ครับ
อ๋อเฮือนซานเพิ่นอยู่นี่อยู่นี่บ่ซั่นความก็ยังบ่ได้มาเทื่อเด้โดยขออนุญาตขึ้นนี่เด้อ
โดย
โดยโดยโดยอ๋ออยู่กันจักคนเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึงแป๊บหนึงอืม
อ่ะกินนมไหม
กินนมเลย เฮ้ยนี่พากันกินข้าวกินน้ำหน่อยบ่
ยังยังบ่ได้กินข้าวเที่ยง
ยังบ่ได้กินข้าวกินน้ำ
โดย
ได้หยังอ่ะเฮ็ดกินมื้อนี้ซื้อน้องกิน
บ่มี
มุ้ยน่ะกิน
โดย
น่า ได้หาหยังกินแต่ละมื้อ
โอ้ยเทื่อกะตำบักหุ่ง
อ่าหากินยากบ่
แกงหน่อไม้ ยา
โอ้ บวกได้ไหม
อ่า ให้อยู่นำกันจักคน
เอาบวกมานำเลย
จักคนวะ
นับเบิ่ง หลายดีบ่ <laughs> หลายบ่
หนึ่ง สองสี่ห้าหก
หกคนพุ่นน่ะ
หกคนเจ็ดคน
อ่าหกคนเจ็ดคน
นี่นี่
หกคนเจ็ดคนเจ็ดซอสได้
มีแต่น้องแต่นุ่งบ่นี่น่ะ
น้อง
น้อง
สองอ่ะสี่
โดย
อ๋อแต่ว่าทางน้องนี่เป็นเอื้อยกกบ่
น่ะ สี่ละ
บ่ผู้กลาง
หกอ่ะเดี๋ยวแต่เดี๋ยวแต่
ผู้กลาง
โดย
สี่แล้วก็ห้าหกเออหก
อ่า
ยาจ้
คน
หก
เอาหนัก
า
คน
มึงแล้ว
อ๋อ นับเบิ่งคักแหละ
อืม
<laughs> อันก็มีอันผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นยื่นมือเข้ามาช่วยอยู่บ่
โอ้ยอย่าตีกูได้เลย
ซอยอยู่
ครอบครัวของน้องน่ะ
ซอยอยู่
อ๋อ ก็มีหยังแหน่อะ
ข้าวน้ำ
ข้าวน้ำบ่อ๋อ ไร่นาตะกร้าบ่มี
บ่มี
บ่มีไร่นาตะกร้าอ๋อพ่อแม่พี่น้อง
มีแต่ซื้อกินแต่ละมื้อ
แม่นๆทางบ่คำก็เข้ามา
เอ้ย
ก็ยังบ่ได้ถามชื่อน้องเพิ่นนะเออขออนุญาตถามชื่อน้องชื่อหยัง
ซื้อแต่
ชื่อแต่ ทางบ่คำก็รู้อยู่แต่ว่า บ่แน่บ่แน่ใจนะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็เลยมาถามน้องเพิ่นอันนี้ชื่อหยังซั่นนี่
เสือตุ๊ก
ชื่อปุ๊ก
ตุ๊ก
ตุ๊ก
ตุ๊ก <laughs> อันผู้น้อยนี่เด้
มิ
ซื้อมิก
มิก นี่เด้
ติ๊ก
ปิ๊กอ่ามีผู้เข้าโรงร่ำโรงเรียนน่ะบ่
บ่
ยัง
ว่าหาเงินเพิ่นเข้ายังบ่ได้
อ่าเฮ็ดหยังหั่นเฮ็ดเวียกบ่แต่ละมื้อได้
มันบ่ได้เฮ็ดเวียกได้เดี๋ยวนี้บ่มี
บ่ได้มีเวียกเฮ็ดหยัง
ขี้มูกขี้มูก
เวียกเฮ็ด
อ่า
ขี้มูก
อ๋อผู้นี้บ่บ่สบายนะ
แม่นกับพ่อ
อ๋อ อันนี้น่ะแม่นลูกบ่
น้องล่ะ
น้องหล้า บ่สบายเป็นได้จักมื้อแล้ว
เป็นเมื่อคืนนี่
เมื่อคืนนี้บ่
โอ้ยออกไป
เป็นเมื่อคืนนี้บ่กินหืดกินยาได้นี่
มึงถิ่มเพชรอย่างข้างล่างอะติ๊ก
กิน กินกะยาเก่าเพิ่นแต่หึง
มึงลงเก็บเด้อ
อ่าๆ
แล้วเอาไว้
เอ็ดยังถูกเขาถิ่ม
ๆแม่นพี่น้องเอ้ย
เต็มเพื่อน
คือว่าในบรรยากาศอยู่บ้านเราเดี๋ยวนี้ก็ไปทางใดก็มีแต่คนเป็นไข้พ่อแม่พี่น้อง อืม
ห่วงก็ห่วงได้ ให้เรามือมือนะมันครบโมงเขาเกือบขาด
อันแต่ว่าทางน้องนี่เคยเรียนอยู่บ่
เฮาก็
แม่นๆห้องปสองออกมา
เรียนอยู่ห้องปสองแล้วก็ออกมาเอาสองคนนี้
ออกมาได้สิบปีแล้ว
ออกมาก็อันนี้ก็สิบเจ็ดปีเลย
อ่า
ประมาณสิบสองปีนี่แหละออกมาเอาน้องสองคน
อ่า น้องนี่อายุ
เฮาสิบเจ็ดปีอันนี้
สิบเจ็ดปี อ๋อๆๆแต่ว่าผู้นี้เด้ จักปี
นี่นะสิบเอ็ด
สิบเอ็ดปีผู้นั้นเด้
เก้า
อ๋อ สิบเอ็ดกับเก้าปีเพื่อนพี่น้องเอ้ย มีแต่ผู้อัน
ตัวนี้เอาไปตีป่าย
ยังบ่ได้เข้าโรงร่ำโรงเรียนซ้ำเนาะ
ออกดีกว่า
ระวังตกระวังตก
มันคอขนมมันอีมิก
นั่งอยู่ซื่อละ
นั่งดีๆแน่
แต่แต่
<laughs>
ติ๊กโอเอ
แต่แต่
อ่ามันถูกเป็นทางตะแพงพ่อพี่น้องเอ้ยมีหยังผลพากันย่อมบ่อีได้
ย่อม
ย่อมอ๋อพลังน้อยแล้วบัดนี้
ให้กลัวกงก้อยได้ติ๊กเอ้ย
<laughs> แม่นอ่า
มาบุญว่ากงก้อยได้
แม่นแม่นแม่น
อันนี้ฝรั่งน้อยได้ติ๊ก
อ่าหากินซะเอื้อยอยู่บ่คุมื้อนี้ฮะหาหยังซะเอื้อยน่ะ
โอ้ยสิหาหยังเด้
อ่า
หาหยังก็บ่เป็น
<laughs> อย่าว่าหาขุดกิโล
บ่ได้ไปมันอึดอยู่บ้านนี่
บ่ได้หาบ่ อ๋อ อึดของกินอึดเนาะหายากเนาะ ทางบ่คำก็เข้ามาเป็นมื้อแรกพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ปูไม่ก็อยากที่ที่
ก็กลายไปกลายมาอยู่แต่ว่าเป็นมื้อนี้แหละ แต่ทางผ่านก็เข้ามาเยี่ยมมายามเบิ่ง ก็ได้ยินแต่ทางอันบ่ต้าเพิ่นเนาะ โดยโดยพี่น้อง อ๋ออันผู้นี้เด้อ ไปไส
ไม่ได้ไปใส่
บ่ได้ไปไสผู้หันนี่คือเล่นไปไสผู้หันน่ะ
ไปซื้อข้าวกล่องให้น้อง
ไปซื้อข้าวกล่องเกี่ยวอันเล่นไปซื้อยานะ <laughs>
เด้
เฮ้ยอันกินน้ำกินน้ำใช่ น้ำฝนบ่
ที่นั่น
เออน้ำก๊อก
โดยเบาเตียงมาซอยปีกายนี่
อ๋อ อันนั้นบ่ น้ำก๊อกพ่อพี่น้อง อ๋อ ข้าวเด้จังไดข้าว
ข้าวอะประมาณได้กินประมาณได้ทิศหนึ่งก็เบิดแล้ว
แม่น ยังอยู่บ่
ได้กินทิศหนึ่งก็เบิดแล้วเขา
อืมยังประมาณอาทิตย์หนึ่ง
จักสิฮอดหรือบ่แหละ
แม่นแม่น
น้องมิกน้องมิก
ทางอัน แต่ก่อนเด้แต่ก่อนแต่ว่าอันยังบ่มีไผมาซอยเดือนนี่น้องกินใช่
หากินไปแต่ละมื้อเทื่อน้องก็บ่อยู่ฮอดบ้านครับ
อ๋อ อ่า
ปีกายปีซืนนี่น้องบ่อยู่
ไป
น้องไปเฮ็ดเวียกไปอยู่นำอา
เฮ็ดเวียกอยู่ไส เฮ็ดเวียกอยู่ไสก็
อยู่ปากเซ
ปากเซพุ่นน่ะ
เฮ็ดเวียกนำอาไปอยู่นำอาแม่ไปผากไว้บ่มีดินอยู่แล้วแม่ไปผากไว้
อ๋อ
แล้วก็แม่มีดินแล้วแม่ก็โทรบอก
อืมอืม
แล้วก็เพิ่นบอกให้มาอยู่นำ
แม่น ก็เฮ็ดเวียกอยู่พุ่นน่ะโดนเติบบ่
เจ็ดเดือน
เจ็ดเดือน ก็ได้กลับมาพี่คือเก่าอีก
ได้กลับมาพี่
อ๋อ เฮ็ดเวียกหยังเนาะ
เฮ็ดนำเรือนนำซานเพิ่นนั่นแหละ
อ๋อเฮ็ดเวียกบ้านว่าซั่นแม่นพ่อพี่น้องเอ้ย
อันนี้อ่ะอ่ะอ่ะอย่าให้ไหม
โดยโดยโดย อ่าก็คือสิประมาณนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ช่วงนะบ่เดี๋ยวนี้น้ำมูกคือย่อย
ยังบ่ส่วงเลย
แน่ อ่า
เงาเงาอ่อนๆแอด
แม่น จังใดก็หาพืชหายาให้เพิ่นกินแหล้ว มีร้านขายยาอยู่บ่ใกล้ๆแถวนี้
อืม มีหักแพงอะแหละ
อ่า แม่น
ขวด
ขวดละสิบห้าพู
ยาเด็กน้อยกินบ่
ขวดหนึ่งเถื่อกับสาวพัน
แม่น ยาดีมอกกะสิบสิบเจ็ดพัน
อ๋อ
มันแพง
แพงเด้คุมื้อนี้
ยา
ของก็ราคาก็แพงคุมื้อนี้
ขึ้น
แม่
ทางใดก็
เบิดนะ
มันคือเงียบแต่ว่า
แม่น
ยาโซ่มันนี่บ่สำบายโอ้ยอัตโนมันได้บัดหัวสูง
น่ะ
อย่าด้วยกูไม่ได้หยอกเลย
โดยโดยพ่อพี่น้องเอ้ย ก็คือสิประมาณนี้พ่อพี่น้อง
มันไป
คืนชานของเพิ่นกันเนาะ อ๋อ แต่ว่ากลางค่ำกลางคืนนี่ ใต้ไฟใช่
ไผโซลาร์เซลล์หั้นเด้
เอาแผงโซลาร์เซลล์บ่
แม่นน้องซื้อน้องไปเฮ็ดเวียกกินนี้
อ๋อ เดือนเท่าไหร่
เดือนละเท่าไหร่วะล้านล้านแปดบ่
ล้านแปด
ไปบ่ฮอดเดือนซ้ำ
อ่า ก็ ยังบ่มีไฟฟ้าเนาะตอนนี้เนาะยังบ่ได้เข้าบ่
ยัง ยังบ่ได้เข้า
แต่ว่าเขามาฮอดเลยมาถึงแต่นี้ใช่เนาะ
บ่มีเงิน หลายๆคนหั้นแหละเพิ่นก็ได้
แม่น ทั้งทีมงานทั้งอันว่านี่เคยเข้ามานี่อยู่บ่ มีบ่แซนบ่ตาบ่จิตกัน
แม่นเพิ่นก็เข้ามา
เข้ามาเรื่อยอยู่บ่
ครอบครัวของน้องก็ทำอิฐกับบ่าวเตียงมาช่วยก่อน
บ่เตียงบ่
แล้วก็บ่าวต้าแล้วก็บ่าวจิต
อ๋อบ่แซนดิ
บ่าวแสนก็มา
อ่าอำ
โดย
โดย ก็ไปหลายบ้านอยู่แต่ว่า พอดีเบะ มาทางนี่แน่ ได้ยินนั่นทางว่าตาเพิ่นว่าน้องน้องโทรไปบ่
แม่นโทรไปน้องก็บ่มีเงิน
อ่า แม่นแม่นแม่น
เลยให้บ่าวต้าแล้ว
โดยโดย จังใดก็สิสู้เด้อ
โดย
เป็นกำลังใจให้คือเก่านั่นแหละ วันหน้าวันไหนก็บ่คำก็สิได้มาคือเก่าถ้าว่าหากมีโอกาสก็
โดย
ก็คือสิประมาณนี้เพื่อนพี่น้องเอ้ย มาเทื่อนี้บ่คำก็ยังบ่มีหยังมาฝากมาต้อน
โดย
ก็คือสิได้เอาเงินให้น้องเพิ่นไปซื้อหืดซื้อยาให้น้องเพิ่นเนาะ
โดย
แม่นแม่นเพื่อนพี่น้องเอ้ยบ่คำก็ยังบ่ได้มีดอกแต่ว่าอยากให้น้องเพิ่น ก็เป็นจำนวนเงินสามพันเนาะ อ่ะ
เอาละอันนี้ไว้
เอ้า
นี่มันสิให้อีก
นี่ได้หักเงินเลยนี่ได้
ขอบใจเด้อ
โดยขอบใจหลายๆอ่าอยู่ดีมีแฮงเด้อ
โดย
โดยสบายดี
สบายดี
สบายดี
โดยอ่าผู้นี้เด้อ
จบเลย
<laughs> ก็โอเคเด้อน้องเด้อจังใดก็สู้ๆเด้อ
โดย
โดย
โอเคโอเคคันมีโอกาสก็บ่าวก็สิมาคือเก่าอีก
โดย
โดย
โดยโดยโอเคโอเคไปพี่น้อง อากาศก็ร้อนๆเอ้ย
อ่ะนี่อ่ะ
ฮ้อนหลายฮ้อนหลาย ห้องน้ำห้องในบ่ได้มีบ่นี่
ได้ห้องน้ำแบบ
เฮ้ยอันนี้บ่
คือ
อ่าไว้พี่น้องขออนุญาตถ่ายเด้อ
โดย
นี่ก็คือคือซีเมนต์ห้องน้ำเพิ่น เครื่องปลูกเครื่องฝังของเพิ่นก็ มีกุกมะฮุ่งแน่ ดอกไม้ กินน้ำกบกันนะ บรรยากาศก็ เริ่มค่ำๆได้พ่อพี่น้องเลย ก็สิ ใกล้สิพากันเมื่อแหละ โดยพี่น้องทางบ่าวคำก็ได้ถามไถ่เรื่องราวคร่าวๆของน้องแตเพิ่นเด้อเนาะเพิ่นก็อยู่กับน้องแน่สองสามสี่ห้าคนพุ่นแหละสี่ห้าบ่หกคนบ่ก็คือสิประมาณนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยถ้าหากว่าบ่าวคำเว้าหยังผิดพลาดประการใดบ่าวคำก็กราบขอโทษขออภัยนำพ่อแม่พี่น้องหลายๆเด้อเนาะจังใดก็ฝากให้พ่อแม่พี่น้องเนาะกดติดตามเป็นกำลังใจให้บ่าวคำในเด้อเนาะโดยพ่อแม่พี่น้องท้ายนี้บ่าวคำก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องเนาะอยู่ดีมีแฮงเบิดสุผู้สุคนเนาะปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้นท้ายนี้บ่าวคำก็ขอกล่าวคำว่าสบายดี